เกษตรกรรมนั้น ถือว่าเป็นรายได้ ของประชาชน แต่ในขณะเดียวกันเกษตรก็ยังนำมาสู่การใช้สารเคมี เกษตรนั้นนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ชีววิทยา หรือพันธุกรรมต่างๆเปลี่ยนไป แต่ที่อุทยานแห่งนี้นั้น ธรรมชาติยังอยู่ แล้วก็ธรรมชาติก็ยังพัฒนาตัวของมันเองได้ ตอนนี้ผม ยืนอยู่ใน เรียกว่าข้างๆก้อนหินนะ ซึ่งเป็นก้อนหินที่ตกลงมา จากหน้าผา ของสโตนบี้ครับ ถ้าเกิดว่าไปแล้วที่บริเวณนี้นั้นมีหินที่เป็นหน้าผาแบบนี้เกิดจากการดันตัวของลาวา แล้วกลายเป็นหน้าผาหินนี้เมื่อประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย ล้านปีเลยทีเดียว จากตัวเลขที่เขาคุยกันมาคร่าวๆนั้น มีนกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัวต่อหนึ่งตารางกิโลเมตรเลยทีเดียว แล้วมีนกอยู่ที่นี่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชนิด และมีพันธุ์พืช อยู่ในที่นี่ หนึ่งพันสามร้อย ชนิดทีเดียว และมีสัตว์ อยู่ในบริเวณนี้ กว่า ห้าสิบแปด ชนิด ถ้าเกิดเราดูนะครับว่ามนุษย์จะทำยังไงให้ไปกับธรรมชาติ แล้วก็ธรรมชาตินั้นไม่ถูกผลกระทบ อันนี้เป็นโจทย์นะครับ เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับว่า ผลประโยชน์ที่เราได้ บนความเสียหายของธรรมชาติ ที่ได้รับผลกระทบจาก การพัฒนาสังคมของเรา อันนี้เป็นโจทย์ซึ่ง นักวิทยาศาสตร์ นักธุรกิจ นักการเกษตรกรรมพูดกันเยอะแต่ถามว่าประเทศไทยของเรานั้นได้พัฒนาหรือได้ทำในสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้องหรือไม่ อันนั้นคือปัญหาครับเราทำในสิ่งที่เราไม่รู้ เรากำลังเดินไปในทางที่เราก็ไม่รู้ว่าเราได้ประโยชน์บน ผลกระทบที่เราทำลายสิ่งแวดล้อมธรรมชาติขนาดไหนแต่อุทยานแห่งนี้ได้สะท้อน หลายๆอย่างที่ทำให้เราได้เห็นที่ทำให้เราได้รู้สึกนะครับว่า ชาวรัสเซียนั้นวันนี้ เขารักษา เขาเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ไปพร้อมกับธรรมชาติครับ เป็นสิ่งที่น่าศึกษานะครับถ้าเกิดเรามามองดูนะครับว่า อุทยานแห่งชาติที่เรากำลังพัฒนากันอยู่นั้น เราจะทำยังไงให้เกิดความรู้ เราจะทำยังไงให้นิสัย มือบอน นิสัยที่ไม่ถูกต้องของคนไทยนั้นลดลงความเห็นกับตัวเล็กๆน้อยๆนะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยนั้นทำยังไงจะให้อยู่ในเชิงอนุรักษ์ครับ แล้วการท่องเที่ยวของเรานั้นจะทำยังไงเราได้ทั้งการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ธรรมชาติในเวลาเดียวกันครับ